งานทุ่งทานตะวันบานสะพรั่ง ทุ่งทานตะวันสวยๆเลย ที่บริษัทหลังบริษัท ชีพีแรม ลาดหลุมแก้ว
เปิดดู อีกแล้ว
ปทุมธานี
ที่ก็รู้จะเป็นยังไง
ทุ่งทานตะวันประมาณห้าไร่
ห้ามไม่ไหวเพราะฉันอยากรู้ว่าชีวิตเธอ
ดูสวยๆเลย ครับ
จะเป็นอย่างไรเธอจะทุกข์ใจไหม ก็ยังแอบหวังให้เธอนั้นเหงาไม่ เห็นกันดูเธอจะไปได้ดี คงมีแค่ฉันที่ยังไม่ก้าวไปไหน ต้องยอมรับความจริงว่าเดินต่อไปสักที ฉันไม่ควรจะจม